กำไรเมื่อซื้อกฎทองของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ เราจะรู้ได้ยังไงว่าทรัพย์ที่ไปลงทุนมีราคาแพง หรือมีราคาถูก คลิปนี้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับ ก่อนจะเข้าไปชมนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์ และการเงินที่จะมีออกมาทุกวันนะครับ สวัสดีครับ ผมวิน guru living นะครับ วันนี้ครับเรายังอยู่กันในซีรีส์ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งใน อี พี ก่อนๆหน้านี้นะครับ เราก็ได้คุยกันไปแล้วนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแนวคิดการลงทุนอสังหาการเลือกทำเลนะครับ รวมไปถึงลักษณะของทรัพย์ที่เราจะลงทุนไปด้วยนะ ดังนั้นนะครับ ถ้าใครเข้ามาดูคลิปนี้โดยที่ยังไม่ได้ดูวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ผมแนะนำนะว่าให้กดลิงก์ด้านบนนี้ครับ เพื่อเข้าไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ได้นะครับ และวันนี้ครับเราเดินทางกันมาถึง อี พี ที่สิบ นะครับในซีรีส์นี้แล้วนะ ในวันนี้ครับเราจะมาคุยกันว่าเราจะเลือกซื้อทรัพย์ที่ราคาไหนดี ทรัพย์ไหนราคาถูก ทรัพย์ไหนราคาแพง จะเอาเกณฑ์อะไรมาพิจารณาว่าทรัพย์นี้ถูกทรัพย์นี้แพง เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังครับ จริงๆ โดยส่วนมากนะครับ ถ้าเราพูดคำว่าถูกหรือแพงอะครับ มันจะ based on ความรู้สึกของคนพูดนะ เช่นผมบอกว่าร้านอาหารร้านนี้แพง คือผมรู้สึกว่ามันแพงครับ คนอื่นจะอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแพงเหมือนผมก็ได้ แต่ในเรื่องการลงทุนครับ เราต้องย้ำอีกทีนะว่าเราจะตัดเรื่องความรู้สึกทิ้งให้หมดนะครับ การลงทุนนักลงทุนที่ดีควรจะต้องลงทุนบนข้อเท็จจริงเท่านั้นครับ ดังนั้นครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะคำคำหนึ่งที่สามารถแบ่งได้เลยนะว่าไอ้ทรัพย์เนี้ยมันถูกหรือไอ้ทรัพย์เนี้ยมันแพงคำคำนั้นคือราคาซื้อครับ บางคนอาจจะเพิ่งเคยได้ยินคำนี้เป็นคำแรกนะครับ เพราะแน่นอนครับว่าการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ครับ ผมเน้นย้ำนะว่ามันไม่ได้เกี่ยวเลยนะว่าคนขายเขาอยากขายราคาเท่าไหร่ครับ สิ่งที่นักลงทุนอย่างเราควรต้องทำครับ คือการหาราคาซื้อที่ถูกต้องให้ได้ แล้วไปเปรียบเทียบดูครับว่าคนขายขายถูกกว่าราคาซื้อหรือเปล่า หรือเขาขายแพงกว่าราคาซื้อไอ้ราคาซื้อเนี่ยครับสำคัญมากๆเลยนะ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าราคาซื้อเนี่ยมีสูตรคำนวณนะครับ ราคาซื้อเท่ากับรายได้สุทธิของทรัพย์ทรัพย์นั้นทั้งปี หารด้วยเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนที่เราต้องการครับ อธิบายเพิ่มเติมสักนิดหนึ่งนะครับ โดยปกติแล้วการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ครับ เราก็จะไปกู้ธนาคารกันเป็นส่วนมากอยู่แล้วถูกต้องไหมครับ น้อยคนครับที่จะเอาเงินสดทั้งก้อนไปลงทุนนะดังนั้นครับเมื่อเราไปกู้ธนาคารเราก็จะเสียดอกเบี้ยครับ ซึ่งณเวลานี้นะครับอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยของธนาคารนะครับอยู่ที่ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ดังนั้นครับเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนที่เราต้องการจากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราต้องคิดให้มันมากกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ถูกต้องไหม เพราะถ้าเราอยากได้ผลตอบแทนที่สัก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือมันต่ำกว่าดอกเบี้ย เราจะลงทุนทำไมถูกต้องไหมครับ อยู่เฉยๆดีกว่า ดังนั้นนะครับไอ้เปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนที่เราต้องการที่ผมจะเอามาคำนวณในสูตรราคาซื้อเนี่ยครับผมขออนุญาตใช้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนี้ไปผมจะใช้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอดเลยนะ ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าใครอยากได้ผลตอบแทนที่มากกว่านี้ ไม่ว่าจะเป็น แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด คุณสามารถใส่เข้าไปได้ครับ ไม่มีปัญหาอะไร เพียงแต่ยิ่งผลตอบแทนมากครับทรัพย์นั้นมันก็ยิ่งหายากมากขึ้นเท่านั้นครับหรือทรัพย์นั้นมันก็อาจจะลงทุนได้ยากขึ้นนะอาจฟังตรงนี้ถ้างงๆอยู่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะเดี๋ยวมาลองยกตัวอย่างครับเพื่อจะได้เห็นภาพได้เคลียร์กันมากขึ้นนะครับยกตัวอย่างนะครับผมไปเจอคอนโดให้เช่าอยู่ห้องหนึ่งนะครับซึ่งราคาเช่าณปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่ที่เดือนละ สองหมื่น บาทครับและเจ้าของห้องนะครับประกาศขายสองล้านบาทดังนั้นคำถามคือทรัพย์นี้สามารถลงทุนได้หรือเปล่าทรัพย์นี้คุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่าซึ่งถ้าเราอ้างอิงตามราคาซื้อครับมุมมองของการลงทุนเราจะเปลี่ยนไปเลยถูกต้องไหมฮะก่อนหน้านี้ที่เรายังไม่รู้จักคำว่าราคาซื้อเนี่ยเราจะอิงกับผู้ขายเป็นหลักเลยว่าโหขายเท่านี้จะไหวไหมขายเท่านั้นลงทุนได้ไหมอันนี้กลับกันครับพอเราได้โจทย์มาว่าทรัพย์นี้ทำกำไรทำรายได้ได้เท่าไหร่ครับเราเอามาคำนวณราคาซื้อก่อนเลยเพื่อจะดูว่าเฮ้ยราคาที่มันควรจะเป็นมันควรจะต้องเป็นมันอยู่ที่เท่าไหร่แล้วค่อยเอาไปเทียบกลับไปอีกทีเนี่ยครับมุมมองมันจะกลับกันทันทีเลยลองไปดูกันครับแทนค่าในสูตรนะครับราคาซื้อจะเท่ากับรายได้สุทธิทั้งปีหารด้วยเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนที่เราต้องการครับรายได้สุทธินะครับก็คือค่าเช่ารายเดือนคูณสิบสองนะครับให้มันกลายเป็นปี สองหมื่น คูณ สิบสอง ก็จะได้เป็น สองแสนสี่หมื่น บาทต่อปีนะครับและเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนที่เราต้องการก็คือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกไปนะครับแทนค่าครับก็จะเป็นราคาซื้อเท่ากับ สองแสนสี่หมื่น หารด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นราคาซื้อเท่ากับนะครับ สามล้านสี่แสนสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทด้วยกันครับดังนั้นลองมาเทียบกันดูนะครับเราคำนวณราคาซื้อออกมาได้สามล้านสี่แต่คนขายประกาศขายแค่สองล้านบาทเท่านั้นเองดังนั้นหมายความว่าราคาขายสองล้านเนี่ยครับมันต่ำกว่าราคาซื้อคือราคาที่มันควรจะเป็นมากแสดงว่าทรัพย์นี้เป็นทรัพย์ที่มีโอกาสลงทุนและจะได้ผลตอบแทนที่ดีครับเนี่ยครับวิธีการคิดเรียบง่ายมากๆอ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูอีกสักโจทย์หนึ่งนะครับเราไปเจอคอนโดห้องใหม่แล้วนะครับซึ่งราคาปล่อยเช่าณปัจจุบันของห้องนี้อยู่ที่เดือนละ สามหมื่น บาทแต่เจ้าของห้องปล่อยขายนะครับอยู่ที่หกล้านบาทคำถามคือทรัพย์นี้คุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่าครับเหมือนเดิมครับพอเราได้โจทย์มาปุ๊บสิ่งที่เราต้องทำคือเอารายได้ของมันครับมาคำนวณอ่ะลองมาแทนค่าในสูตรเหมือนเดิมนะครับราคาซื้อจะเท่ากับรายได้สุทธิทั้งปีหารด้วยเปอร์เซ็นต์ผลตอบแทนที่ต้องการใช่ไหมครับดังนั้นครับรายได้ก็คือ สามหมื่น บาทต่อเดือนนะครับคือค่าเช่าคูณสิบสองนะครับแล้วก็หารด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือผลตอบแทนที่เราต้องการครับจะได้ราคาซื้อออกมาอยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด บาทนะครับดังนั้นราคาซื้ออยู่ที่ ห้าล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด บาทแต่เขาขายอยู่ที่หกล้านบาทราคาขายสูงกว่าราคาซื้อ ในเคสแบบนี้ครับหมายความว่าทรัพย์ทรัพย์นี้ราคาแพงเกินกว่าที่จะลงทุนครับหรือถ้าพูดง่ายๆเลยก็คือทรัพย์ทรัพย์นี้อาจจะไม่น่าลงทุนนะครับราคาสูงเกินไปแค่นั้นเองครับดังนั้นครับเพียงแค่เรารู้จักคำว่าราคาซื้อนะเราก็จะพอคัดกรองทรัพย์เบื้องต้นออกแล้วถูกต้องไหมครับว่าทรัพย์ไหนที่น่าลงทุนทรัพย์ไหนที่ไม่น่าลงทุนเนี่ยครับหลักการมันไม่ได้ยากอะไรเพียงแค่เราตั้งโจทย์ใหม่โจทย์เดิมคือเราจะดูว่าเขาขายเท่าไหร่อันนี้ไม่เอาโจทย์ใหม่ก็คือเราจะซื้อที่ราคาเท่าไหร่ต่างหากดังนั้นครับสำหรับนักลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะฮะที่กำลังเริ่มต้นทุกคนเลยนะครับสิ่งที่เราควรทำคือไปหาทรัพย์นะครับที่ราคาต่ำกว่าราคาซื้อเราคำนวณราคาซื้อได้เท่าไหร่ไม่รู้แหละไปหาทรัพย์ที่มันต่ำกว่ายิ่งคุณหาทรัพย์ได้ราคาต่ำกว่าราคาซื้อมากเท่าไหร่นั่นหมายความว่าคุณก็จะได้รับผลตอบแทนการลงทุนมากขึ้นเท่านั้นนะครับมันเป็นผลดีกับเราเท่านั้นมันจึงเข้ามาสู่เรื่องที่ผมบอกตอนต้นคลิปไงครับว่าหัวใจของการลงทุนอสังหาริมทรัพย์คือการกำไรตั้งแต่วันที่ไปซื้อแล้วถูกต้องไหมคือเราเห็นแล้วล่ะว่าทรัพย์นี้มันควรจะราคาเท่านี้แต่เราได้ราคาถูกนั่นแหละครับคือคำว่ากำไรเมื่อซื้อแต่การพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยเราจะเอากำไรแต่ตอนซื้อนะไอตอนปล่อยเช่าหรือตอนขายเอาขาดทุนไปเลยไม่ใช่อย่างนั้นครับถ้าเป็นผมนะเราจะเอากำไรในทุก sector เลยครับทั้งช่วงเข้าซื้อช่วงถือครองและช่วงขายออกไปครับเนี่ยการลงทุนที่ดีมันควรจะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งผมต้องบอกตรงนี้เลยนะครับว่าราคาซื้อเป็นเพียงหนึ่งปัจจัยเท่านั้นในการพิจารณานะฮะไม่ใช่ว่าหลังจากชมคลิปนี้เสร็จนะครับใจร้อนฮึกเหิมนะครับลงทุนเลยเออใจเย็นๆก่อนนะครับมันยังมี factor อีกหลายตัวเหมือนกันที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะครับซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันเลยนะซึ่งในคลิปหน้านี้ครับผมจะมานำเสนอวิธีการคิดอัตราผลตอบแทนการลงทุนอสังหาริมทรัพย์ครับการลงทุนใดๆในโลกครับเราต้องประเมินให้ได้ว่ามันได้ผลตอบแทนเท่าไหร่นะครับในฐานะนักลงทุนเนาะดังนั้นในคลิปถัดไปเนี่ยครับเดี๋ยวจะมาสอนวิธีการคำนวณมาอธิบายให้ฟังว่ามันมีวิธีคิดวิธีคำนวณยังไงนะครับก็ฝากติดตามในตอนถัดไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งก่อนจากกันไปนะฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์อสังหาริมทรัพย์การเงินการลงทุนที่จะมีออกมาทุกวันนะครับหรือสามารถไปติดตามต่อได้นะครับในช่องทางอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็น Facebook Guru Living TikTok Guru Living ครับแล้วไปเจอกันได้ในทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ